เฮ้ยเจ้าแตงโม วันนี้เราจะทำอะไรต่อกันดี หลังจากที่เราผ่านไอ้เจ้าบาร์ทหารมาได้นะ ก็รู้สิ ทำอะไรเดีย เหมือนว่าฉันจะเริ่มหิวแล้วแฮะ งั้นก็ ฉัน แกไปซื้ออาหารได้ไหม อีกแล้วเหรอ นายไปเองใช่ไหมอ่ะ เออไปก็ได้ เพราะช่วงก่อนนายไปแล้วใช่ไหม เออแต่ฉันลืมไปอะ ฉันกำจัดเจ้าหมอนั่นไปแล้ว มันจะมีใครมาขายของต่ออีกอะ นั่นสิ งั้นก็ เดินไปมั่วๆอาจจะเจอก็ได้มั้ง เออฉันคิดออกแล้ว เจ้าฟักทอง เหมือนฉันจำได้ว่า ช่วง ก่อนที่ฉันจะออกมาหานายเนี่ย เหมือนฉันได้ยินข่าวมาว่า มีร้านขายข้าวโพดเปิดใหม่อยู่อะ ซึ่งมันก็อยู่ด้านหลังเราไง โอ้งั้นได้เลย แต่หวังว่าจะไม่ใช่พวกบ้าอาหารหน่อยนะ ไม่เขาบอกว่าขายแต่ข้าวโพดอะ ขาย2 อัน โอ้งั้นก็ดีเลยใบ โอ้ย วู้ ว้าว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  ว้าวแหวก ฮัลโหลฮะ วันนี้กูจะซื้ออะไรฮะ ซื้อข้าวโพด2 อันฮะ ราคาทั้งหมดก็ประมาณ200 บาท โอ้ถูกกว่าอันที่แล้วถูกกว่าไอ้คนที่แล้วนี่นา งั้นก็เอาไปแล้วกัน โอเค แน่ใจนะ100% โอเค จ่ายเงินมาเอานี่ไป โอเค ขอบใจมากเอาเลย แล้วขอถามหน่อยนะคุณมีที่อยู่บ้างไหม ไม่อะอยู่แต่ในฟาร์มข้าวโพด งั้นคุณมาอยู่บ้านผมเลยนะ แล้วบ้านคุณมีกี่ชั้น 2เดี๋ยวจะปรับแต่งให้กลายเป็น3ชั้นหรอ งั้นโอเค เดี๋ยวขอ ลบนี้ทิ้งก่อน ว้าว เอ้า เจ้าฟักทองนายกลับมาแล้วนี่ โอเคว่าแต่ได้ข้าวโพดมาไหม ได้มา แล้วก็ได้เพื่อนใหม่มาด้วย นี่ไงคนขายข้าวโพดที่นายบอก งั้นก็ดีเลย แต่เรามีบ้านแล้วล่ะ มีสิ มีแน่นอน1,000,000%แล้วขอถามหน่อยนะนายไปเอาเงินที่ไหนไปซื้อ โอ้ นายจำไอ้คนที่ฉันฆ่าไปได้ไหม อ๋อถึงไอ้บ้าทหารคนนั้นเหรอ นั่นแหละฉันขโมยเงินมันมา ว้าว โอเค งั้นก็ไปเริ่มสร้างบ้านเลยดีกว่า Yes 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 โอเค เดี๋ยวเวลาเริ่มสร้างบ้านแล้ว ค่ะโอเค ถ้าสร้างบ้านเสร็จแล้ว โอเค แล้วว่าแต่ใครสร้างบ้าน ก็มีแต่ฉันคนเดียวนี่แหละ นายแน่ใจนะ แน่ใจ แน่ใจสิ ถ้าเกิดนายไม่เชื่อลองหันไปด้านหลัง ลองเงยหน้าลงไปดู ว้าว ว้าว นั่นบ้าน3ชั้น 2ชั้นนี่วะ โอเค งั้นก็เข้าไปบ้านเลยนะ จริงอะ มีใครจะอยู่หัวผมแฮะ วิธีทำให้หลับแบบง่ายๆ นี่แหละ หลับของจริง มาเชฟส่วนของ ส่วน ที่ของไอ้เจ้าฟักทองไม่มีอะไรมาก แค่นี้ แล้วก็ ส่วนของเจ้าข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพด ที่โคตรจะข้าวโพดเลย ก็อยู่ตรงนี้ ต้องทำอะไรได้ ไม่รู้ Stop Resize โอเค ไปไป เนี่ย ห้องก็มีโต๊ะโง่ๆอันหนึ่ง โต๊ะโง่ๆอันหนึ่ง แล้วก็ มาจิ๊บ แค่เนี้ยมีของไว้ดูเล่น บจิ๊บบจิ๊บ โอเค ส่วนวิธีต่อไป ก็แค่ให้คุณนั้น save แล้วก็ ปิ้ง โอเค เรียบร้อย เสร็จ ปิดคลิป